ก่อนจะไปฟังเรื่องราวสุดประหลาดของวันนี้ ฝากกดติดตามช่อง Miruku Style หน่อยนะคะ เราจะพาคุณไปรู้จักของกินแปลก แหวกแนว และบางอย่างอาจต้องกลั้นหายใจก่อนลอง วันนี้เราอยู่กับหัวข้อ 10 อันดับของกินแปลกที่สุดจากทั่วโลก ไปดูกันว่าแต่ละประเทศเขากินอะไรกันบ้าง แล้วเราจะกล้ากินไหม ไปเริ่มกันเลยค่ะ อันดับที่ 10 เนื้อค้างคาว ประเทศอินโดนีเซียและหมู่เกาะแปซิฟิก เราจะพาคุณเดินทางสู่หมู่เกาะที่ห้อมล้อมด้วยทะเลสีครามของแปซิฟิกใต้ และเข้าไปในหมู่บ้านชนบทของอินโดนีเซีย ดินแดนที่มีทั้งภูเขาไฟ ป่าเขตร้อน และวัฒนธรรมอันหลากหลาย ซึ่งที่นั่นมีอาหารพื้นถิ่นชนิดหนึ่งที่ทั้งน่าสนใจและอาจจะดูแปลกสำหรับคนทั่วโลก นั่นก็คือเนื้อค้างคาวค่ะ ค้างคาวที่เรารู้จักกันดีในฐานะสัตว์กลางคืนที่บินพลิ้วอยู่ตามถ้ำหรือโผล่มาให้เห็นในตอนค่ำๆ กลับกลายเป็นวัตถุดิบในจานอาหารของผู้คนในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบนเกาะซูลาเวซีของอินโดนีเซีย และหมู่เกาะแปซิฟิกอย่างปาปัวนิวกินี หรือหมู่เกาะโซโลมอน แล้วทำไมต้องเป็นค้างคาว สำหรับชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลเหล่านี้ ค้างคาวไม่ได้เป็นแค่สัตว์ประหลาดในหนังสยองขวัญ แต่มันคือแหล่งโปรตีนที่หาได้จากธรรมชาติ โดยเฉพาะค้างคาวแม่ไก่ หรือ Flying Fox ซึ่งตัวใหญ่ มีเนื้อเยอะ และบินออกมาให้จับได้ง่ายในช่วงเย็นๆ คนท้องถิ่นนิยมจับค้างคาวด้วยวิธีดั้งเดิม เช่น การวางกับดักหรือตาข่ายกลางอากาศ จากนั้นก็นำมาปรุงด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการต้ม แกง ผัด หรือแม้แต่ย่างบนเตาถ่าน กลิ่นจะค่อนข้างแรง มีรสชาติคล้ายเนื้อป่า บางคนบอกว่ามันมีกลิ่นสาบคล้ายเนื้อแพะผสมเป็ด แต่เมื่อปรุงกับสมุนไพรท้องถิ่น เช่น ตะไคร้ ขิง หรือพริกสด กลิ่นสาบก็จะถูกกลบจนหมด เหลือไว้เพียงรสชาติที่แปลกใหม่สำหรับนักชิม แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะกินได้อย่างสบายใจ เนื่องจากค้างคาวเป็นสัตว์ป่าที่นำพาหะของเชื้อโรคอย่างไวรัส หลายประเทศรวมถึงองค์การอนามัยโลก ก็ได้ออกมาเตือนเรื่องความเสี่ยงในการบริโภคสัตว์ป่าประเภทนี้ โดยเฉพาะในช่วงที่โลกเผชิญกับโรคระบาด จากไวรัสที่มีต้นตอมาจากสัตว์ เช่น ซาร์หรือโควิด-19 แต่สำหรับชุมชนพื้นเมืองที่มีการกินเนื้อค้างคาวมาเป็นร้อยปี พวกเขามองว่านี่คือมรดกทางวัฒนธรรม เป็นอาหารที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิต ความเชื่อ และการอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากเมืองใหญ่ อาหารจานนี้จึงไม่ได้แค่สะท้อนความแปลกทางรสชาติ แต่มันยังสะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม และมุมมองต่อสิ่งที่เรียกว่าอาหารที่แตกต่างไปในแต่ละมุมของโลก อันดับที่ 9 บาลุต ไข่เป็ดดองลูกอ่อน ประเทศฟิลิปปินส์ เราจะพาคุณเดินทางสู่ดินแดนแห่งหมู่เกาะกว่า 7,000 แห่ง ที่มีวัฒนธรรมหลากหลาย และอาหารท้องถิ่นที่ทั้งอร่อย สุดโต่ง และบางครั้งก็ทำให้คนต่างชาติถึงกับสะดุ้ง เราขอแนะนำอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุด และอาจเรียกได้ว่าขึ้นชื่อที่สุดในหมวดอาหารสุดขั้วของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือ บาลุต ไข่เป็ดต้มที่มีตัวอ่อนอยู่ข้างใน นี่ไม่ใช่ไข่ต้มธรรมดา แต่เป็นไข่เป็ดที่มีตัวอ่อนกำลังเจริญเติบโตอยู่ภายใน ฟักได้ประมาณ 14-21 วัน ก่อนนำไปต้มจนสุก สำหรับคนฟิลิปปินส์ บาลุตไม่ได้ถือว่าแปลกอะไรเลย แต่มันคือของว่างยอดฮิตริมทาง เป็นอาหารข้างทางแบบ grab and go ที่คุณจะหาซื้อได้ง่ายมากในตอนเย็น ตามตลาด หัวมุมถนน หรือแม้แต่ริมชายหาด แล้วมันกินยังไงกันนะ การกินบัลลุตมีพิธีกรรมเล็กๆ ค่ะ เริ่มจากตอกเปลือกเล็กน้อยที่ด้านแหลมของไข่ แล้วดูดน้ำซุปข้างในก่อน น้ำซุปใสๆนี้ถือว่าเป็นส่วนที่หลายคนบอกว่าอร่อยที่สุด มีกลิ่นเฉพาะตัว รสเค็มนิดๆ อุ่นๆ หอมคล้ายต้มกระดูกเป็ด จากนั้นก็ค่อยๆ ปอกเปลือกออก เผยให้เห็นเนื้อไข่ขาวที่แข็งหน่อย เนื้อไข่แดง และตัวอ่อนของลูกเป็ดที่เห็นได้ชัดว่ามีปีกเล็กๆ ขนจิ๋วๆ หรือแม้แต่จะงอยปาก นี่คือจุดที่คนต่างชาติหลายคนถอย ไม่ใช่เพราะกลัวรสชาติ แต่เพราะภาพมันดูเกินจะรับได้ แต่เชื่อไหมคะ คนฟิลิปปินส์บอกว่ามันคือแหล่งโปรตีนชั้นดี พวกเขาเชื่อว่าบัลลุตช่วยเพิ่มพลัง บำรุงร่างกาย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ชาย คล้ายๆกับอาหารปลุกกำลังนั่นเอง บางคนกินกับเกลือ พริก น้ำส้มสายชู บางคนกินเปล่าๆเลยก็มี บางครั้งก็ใส่ในเมนูอื่นๆ เช่นนำไปทอดหรือผัดกับขิง ในวัฒนธรรมฟิลิปปินส์ การกินบัลลุตไม่ใช่แค่การกินของว่าง แต่มันคือการเชื่อมโยงกับรากเหง้าทางวัฒนธรรม ความกล้าหาญและการมีอารมณ์ร่วมในแบบท้องถิ่น และคนไทยล่ะ กินได้ไหม บางคนกินได้ บางคนกินไม่ได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่ที่กล้าลองมักเป็นนักท่องเที่ยวที่อยากท้าทายตัวเอง หรือคนที่อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แบบกินครั้งเดียวในชีวิต บัลลุตจึงเป็นหนึ่งในอาหารที่ไม่ได้วัดกันที่รสชาติเท่านั้น แต่มันวัดที่ใจและมุมมองต่อสิ่งที่เรียกว่าของกิน อันดับที่ 8 กาสุมัตซู ชีสมีหนอน ประเทศอิตาลี เราจะพาคุณเดินทางสู่เกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เกาะที่เต็มไปด้วยทุ่งหญ้า ภูเขาเตี้ยๆ และกลิ่นของไทม์ป่าที่โชยมากับสายลม ที่นั่น ในหมู่บ้านเล็กๆ ของเกาะซาร์ดิเนีย ประเทศอิตาลี มีอาหารพื้นถิ่นชนิดหนึ่งที่ทั้งเก่าแก่ ลึกลับ และสำหรับบางคนอาจถือว่าเป็นฝันร้ายในจาน มันคือชีส แต่ไม่ใช่ชีสธรรมดาที่หอม นุ่ม หรือโรยบนพิซซ่าร้อนๆ มันคือชีสที่ยังมีชีวิตอยู่ในขณะที่คุณกำลังจะกินมัน ชีสพื้นเมืองที่ถูกขนานนามว่าชีสเน่าแห่งอิตาลี คำว่ากาซูมัตซูแปลตรงตัวจากภาษาถิ่นซาร์ดิเนียนว่าชีสที่เน่า และมันก็เน่าจริงๆ ค่ะ ในแบบที่ไม่เหมือนชีสชนิดไหนในโลก การทำกาซูมัตซูเริ่มต้นจากชีสนมแกะที่ชื่อว่าเปโคริโน แต่แทนที่จะหมักให้แก่ขึ้นตามปกติ ผู้ผลิตจะเปิดเปลือกชีสออก เพื่อดึงดูดแมลงวันพันหนึ่งให้มาวางไข่ลงไปข้างใน เมื่อไข่ฟักตัวก็กลายเป็นหนอนตัวเล็กๆ ขาวใสที่เริ่มกินเนื้อชีส และปล่อยเอนไซม์ย่อยโปรตีนทำให้เนื้อชีสที่แข็งๆ กลายเป็นเนื้อเหลวคล้ายครีม นุ่มละลายได้แม้จะตอนอยู่ในอุณหภูมิห้อง เมื่อถึงเวลาจะกิน กาซูมัตซูจะถูกตัดด้านบน เพื่อให้เห็นเนื้อชีสด้านในที่เหลวข้น และเต็มไปด้วยหนอนเล็กๆ ที่ยังดิ้นอยู่ เพราะชาวซาร์ดิเนียเชื่อว่ากาซูมัตซูที่ดีต้องกินตอนที่หนอนยังมีชีวิต หากหนอนตายแล้ว นั่นแปลว่าชีสอาจเริ่มบูดเกินไป และไม่ปลอดภัยในการบริโภค เสียงกรอบกรุบเบาๆ จากการเคี้ยวหนอนตัวเล็กๆ จึงเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังกินชีสในสไตล์ดั้งเดิมที่สุดของซาร์ดิเนีย แม้จะฟังดูน่าหวาดเสียวสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับคนท้องถิ่น กาซูมัตซูคืออาหารแห่งประเพณี เป็นของหายากที่นิยมเสิร์ฟในงานเฉลิมฉลอง เช่นงานแต่งงาน งานวันเกิด หรืองานรวมญาติใหญ่ประจำปี มันไม่ใช่อาหารที่จะหากินได้ทั่วไป เพราะต้องอาศัยกระบวนการผลิตที่อ่อนไหวและควบคุมยาก ประกอบกับข้อกฎหมายด้านสุขอนามัยของยุโรปทำให้ชีสชนิดนี้ถูกแบนในหลายประเทศ มันคือชีสผิดกฎหมาย หรือที่บางคนเรียกว่าชีสเถื่อน ที่ต้องซื้อต่อกันแบบใต้ดิน ในตลาดมืดของนักล่าของแปลก แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้มันลึกลับ มีเสน่ห์และน่าหลงใหลสำหรับนักชิมที่กล้าพอจะลอง กาซูมาซู อาหารที่ดูเหมือนจะข้ามเส้นของความเป็นของกินไปอย่างเบาบาง จากชีสธรรมดาสู่ประสบการณ์การกินที่ไม่เหมือนใครในโลก มันไม่ใช่แค่ชีส แต่มันคือความกล้า คือความเชื่อมโยงระหว่างคนกับธรรมชาติ และคือความภาคภูมิใจของเกาะเล็กๆ ที่ชื่อว่าซาร์ดิเนีย อันดับที่ 7 แมลงทอดประเทศไทย เราขอพาคุณกลับบ้านค่ะ กลับมาที่ประเทศไทยของเรา ประเทศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม อาหารจัดจ้าน และเสียงจ๊อกแจ๊กของตลาดยามค่ำ ที่นั่น ในซอกซอยของถนนคนเดิน และแผงลอยริมทาง คุณจะพบกับถาดโลหะใบใหญ่ ที่วางเรียงเรียบร้อยด้วยสิ่งมีชีวิต ที่คุณคงไม่คิดว่าจะเจอบนจาน จิ้งหรีด ดักแด้ ตั๊กแตน แมงดา แมงป่อง หรือแม้แต่หนอน ทั้งหมดนี้ถูกนำมาทอดกรอบจนหอมฟุ้ง แล้ววางขายให้คุณเลือกหยิบเหมือนขนมขบเคี้ยว นี่คือแมลงทอด อาหารที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นของแปลกเฉพาะท้องถิ่น แต่วันนี้มันกำลังกลายเป็นเทรนด์ระดับโลก ในประเทศไทย แมลงทอดถือเป็นอาหารพื้นบ้านที่มีมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในภาคอีสานและภาคเหนือ ซึ่งแมลงต่างๆ เป็นแหล่งโปรตีนธรรมชาติที่เข้าถึงง่าย ราคาถูก และเก็บเกี่ยวได้จากธรรมชาติ แมลงทอดถือเป็นของกินเล่นที่ต้องลองสำหรับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นดักแด้ไหมทอดกรอบ ตั๊กแตนโรยเกลือ หรือจิ้งหรีดปรุงรส บางแห่งถึงกับนำมาทำเป็นลาบแมลง หรือยำแมงดาที่เผ็ด แซ่บ และสะใจ ที่ขึ้นชื่อสุดๆ คือแมงมุมทอด ตัวใหญ่ ขาแข็ง กรอบๆ เคี้ยวแล้วมัน คนท้องถิ่นนิยมปรุงรสด้วยซีอิ๊ว พริกไทย กระเทียม และผักชี เสิร์ฟร้อนๆ พร้อมเบียร์เย็นๆ ในยามค่ำคืน นักท่องเที่ยวที่กล้าลอง มักบอกว่า กลัวตอนแรก แต่พอลองแล้วกลายเป็นหยุดไม่ได้ บางคนบอกว่าแมลงทอดมีรสคล้ายป๊อปคอร์นผสมไก่ทอด กรอบ มัน เค็ม และกินเพลินจนลืมไปเลยว่ามันคือแมลง แมลงทอดอาจดูแปลกตาสำหรับคนบางกลุ่ม แต่ในแง่โภชนาการแล้ว มันคืออาหารแห่งอนาคต องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ FAO เคยแนะนำให้มนุษย์หันมากินแมลงมากขึ้น เพราะแมลงมีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ และใช้ทรัพยากรในการเลี้ยงน้อยมาก เมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์ทั่วไป ในยุคที่โลกเผชิญกับปัญหาขาดแคลนอาหาร ภัยแล้ง และการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ แมลงทอดจึงอาจกลายเป็นคำตอบที่ยั่งยืนในอนาคต แมลงทอด อาหารที่อาจทำให้ใครหลายคนขนลุก แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันคือมรดกของวัฒนธรรม ความชาญฉลาดของผู้คนที่รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ถ้าคุณกล้าพอ ลองสักคำ แล้วคุณอาจจะหลงรักเสียงกรอบของมันก็เป็นได้ อันดับที่ 6 แฮกกิส ประเทศสกอตแลนด์ ในโลกของอาหาร บางครั้งความแปลกไม่ได้มาจากหน้าตาเท่านั้น แต่มาจากกระบวนการทำและวัตถุดิบที่เราอาจไม่คุ้นเคย เราจะพาคุณเดินทางข้ามทะเลเหนือ สู่ดินแดนแห่งขุนเขาและบทกวี สู่ประเทศสกอตแลนด์ แผ่นดินของเสียงปี่ เสือดาวในลายผ้า และเมนูโบราณที่ขึ้นชื่อที่สุดของพวกเขา แฮกกิส อาหารที่ชาวสกอตยกให้เป็นจิตวิญญาณแห่งชาติ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวบางคน มันอาจเป็นประสบการณ์ที่ทั้งน่าตื่นเต้นและน่ากลัวในคำเดียวกัน แฮกกิสคือการนำเครื่องในของแกะไม่ว่าจะเป็นหัวใจ ตับ และปอด มาสับละเอียด ผสมกับหอมใหญ่ข้าวโอ๊ต ไขมัน และเครื่องเทศ แล้วบรรจุทั้งหมดนี้ลงในกระเพาะของแกะ ก่อนนำไปต้มจนสุก ฟังแล้วอาจทำให้บางคนต้องกลืนน้ำลายแบบลังเล แต่สำหรับคนสกอต แฮกกิสคืออาหารแห่งเกียรติภูมิ เป็นมื้อที่กินในงานเฉลิมฉลองระดับชาติ โดยเฉพาะในวัน Burns Night ที่จัดขึ้นทุกวันที่ 25 มกราคม เพื่อระลึกถึงกวีชื่อดังโรเบิร์ต เบิร์นส์ ผู้แต่งบทกวี Ode to a Haggis ในงานเฉลิมฉลองแบบดั้งเดิม แฮกกิสจะถูกยกขึ้นโต๊ะด้วยความเคารพ พร้อมเสียงปี่สกอตบรรเลง เพลงสรรเสริญ และบทกวีที่ถูกท่องก่อนหั่น บางคนถึงกับกล่าวว่า การกินแฮกกิสไม่ใช่แค่การกินอาหาร แต่มันคือพิธีกรรมทางจิตวิญญาณของคนสกอต แล้วรสชาติเป็นยังไงกันล่ะ หลายคนที่ได้ลองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเข้มข้น นัวเค็มนิดๆ มันหน่อยๆ คล้ายไส้กรอกตับผสมข้าว แต่เต็มไปด้วยกลิ่นสมุนไพรและความหอมเฉพาะตัว กินคู่กับมันบดและหัวผักกาดบด พร้อมราดซอสเกรวี่หรือวิสกี้ซอส และเมื่อคำแรกลงลิ้น ความกลัวที่เคยมีต่อคำว่าเครื่องในก็จางหายไป เหลือไว้เพียงรสชาติของประเพณีที่คุณจะไม่มีวันลืม แม้วันนี้แฮกกิสจะถูกปรับสูตรให้หลากหลาย มีทั้งเวอร์ชั่นมังสวิรัติใช้ธัญพืชแทนเครื่องใน หรือแบบทันสมัยที่เสิร์ฟในร้านหรู แต่รากเหง้าของมันยังคงอยู่ แฮกกิสจึงไม่ใช่แค่ของกิน แต่มันคือเรื่องเล่า คือบทกวี และคือหัวใจของชนชาติที่ภูมิใจในรากเหง้าของตัวเอง แฮกกิสคือคำเชื้อเชิญให้คุณกล้าก้าวออกจากความคุ้นเคย เปิดใจลิ้มรสอดีตผ่านอาหาร และเข้าใจว่าความแปลกในบางครั้งก็เต็มไปด้วยความงดงาม อันดับที่ 5 หอมิกัสคูโลนัส มดก้นใหญ่ทอด ประเทศโคลัมเบีย ถ้าพูดถึงโคลัมเบีย หลายคนอาจนึกถึงกาแฟหอมๆ เมืองหลวงโบโกตาที่คึกคัก หรือเสียงดนตรีลาตินจังหวะสนุกสนาน แต่ใครจะรู้ว่าในบางหมู่บ้านทางตอนเหนือของประเทศ มีเมนูโบราณเมนูหนึ่ง ที่ทำให้คนทั่วโลกทั้งอึ้ง ทั้งทึ่ง และทั้งกรุบ เมนูนี้มีชื่อว่าฮอมิกัสคูโลนัส หรือถ้าแปลแบบตรงๆ ก็หมายถึงมดก้นใหญ่ มันคือมดตัวเมียขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งที่ถูกนำมาทอดกรอบและกินเป็นของว่าง ในฤดูฝนของทุกปี ผู้คนในแถบจังหวัดซานตันแดร์จะออกไปเก็บมดตัวเมียสายพันธุ์พิเศษที่ชื่อว่าอัตตะลาวิกาตา มดชนิดนี้มีลักษณะพิเศษคือ ตัวใหญ่ ก้นโต และบินได้เฉพาะช่วงผสมพันธุ์ ชาวบ้านจะใช้ตะกร้าดักมดเหล่านี้ ก่อนนำไปถอนปีกออก ล้างให้สะอาด แล้วนำไปคั่วหรือทอดในกระทะใหญ่ จนกลายเป็นของกินกรอบๆที่เก็บไว้ได้นาน ฮอร์มิกัสคูโลนัสไม่ใช่แค่ของกินเล่นธรรมดา แต่ถือเป็นของดีประจำถิ่น ในอดีตเคยถูกใช้เป็นของขวัญในงานแต่งงาน เพราะเชื่อกันว่ามันช่วยเพิ่มพลังทางเพศ และเสริมโชคลาภให้กับคู่บ่าวสาว ในด้านรสชาติ หลายคนบอกว่ามันคล้ายเมล็ดถั่วผสมเบคอน กรอบ เค็ม และมันนิดๆ เคี้ยวแล้วมีรสชาติที่เป็นธรรมชาติ เหมาะกับการกินคู่กับเบียร์เย็นๆ ใต้เงาไม้ แม้จะฟังดูแปลกสำหรับโลกตะวันตก แต่ความจริงคือ มดชนิดนี้มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก เต็มไปด้วยโปรตีน ไขมันดี และแร่ธาตุต่างๆ ทำให้มันกลายเป็นที่สนใจของนักโภชนาการ และแม้แต่นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพราะการกินแมลงอย่างมดก้นใหญ่นั้น ใช้ทรัพยากรธรรมชาติน้อยกว่าการเลี้ยงวัวหรือหมูมาก ถือเป็นทางเลือกอาหารแห่งอนาคตที่ทั้งยั่งยืนและเป็นมิตรกับโลก ทุกวันนี้ฮอร์มิกัสคูโลนัสยังคงขายอยู่ในตลาดท้องถิ่น แม้จะเริ่มมีราคาสูงขึ้น เพราะปริมาณมดในธรรมชาติลดลง แต่ก็ยังเป็นที่ตามหาของนักท่องเที่ยวสายผจญภัย และนักชิมที่อยากลองของจริง เพราะมันไม่ได้เป็นแค่ของทอด แต่มันคือรสชาติของวัฒนธรรม และเรื่องเล่าของผู้คนที่รู้จักใช้ทุกสิ่งรอบตัวอย่างชาญฉลาด อันดับที่ 4 เหล้างู ประเทศเวียดนามและประเทศจีน หากในโลกของอาหารแปลก มีจานที่ต้องใช้ความกล้า ในโลกของเครื่องดื่มก็มีของบางอย่างที่อาจต้องใช้ใจมากกว่าปาก เราขอพาคุณก้าวข้ามจากสิ่งที่เคี้ยวได้ สู่ของเหลวที่ต้องกลืนลงคอ และนี่คือเหล้างู เครื่องดื่มพื้นบ้านจากเวียดนามและจีน ที่มีส่วนผสมหลักไม่ใช่ผลไม้หรือสมุนไพร แต่คืองูมีพิษตัวเป็นๆ เหล้างูคือเหล้าที่มีงูจริงๆ อยู่ในขวด ฟังไม่ผิด งูทั้งตัว บางขวดเป็นงูเห่า บางขวดเป็นงูหางกระดิ่ง หรือแม้แต่งูทะเล ขั้นตอนการทำคือการจับงูที่ยังมีชีวิต แล้วใส่ลงไปในขวดสุราขาวหรือเหล้าขาว ให้แอลกอฮอล์สกัดพิษและกลิ่นออกจากร่างของงู จากนั้นหมักไว้นานหลายเดือนหรือเป็นปี ผลที่ได้คือเหล้าสีทองใส แต่ภายในขวดมีร่างของงูขดตัวอยู่ บางขวดยังมีเลือดงูหรือหัวใจงูแยกไว้เป็นพิเศษเพื่อเพิ่มพลัง คนเวียดนามและจีนบางกลุ่มเชื่อว่าเหล้างูคือยาอายุวัฒนะจากธรรมชาติ ว่ากันว่าสามารถช่วยให้เลือดลมดี บำรุงกำลัง บรรเทาอาการปวดข้อ ช่วยฟื้นฟูร่างกายหลังเจ็บป่วย และที่สำคัญเชื่อกันว่าช่วยเสริมพลังทางเพศ โดยเฉพาะในผู้ชาย ในบางเมืองอย่างฮานอยหรือไหหลำ ร้านอาหารพื้นถิ่นจะเสิร์ฟเหล้างูเป็นของเฉพาะสำหรับแขกคนพิเศษ หรือให้ชิมเป็นช็อตเล็กๆ ก่อนมื้ออาหาร บางคนอาจหลับตาก่อนดื่ม บางคนก็กล้าถ่ายวิดีโอเช็คอินลงโซเชียลเพื่อพิสูจน์ว่ากล้าจริง รสชาติของเหล้างูเป็นยังไง หลายคนบอกว่ามันมีกลิ่นเฉพาะตัว คล้ายแอลกอฮอล์แรงๆ ผสมกลิ่นสมุนไพรแปลกๆ และรสคาวนิดๆ จากงู บางคนบอกว่ามันไม่ต่างจากเหล้าธรรมดามากนัก หากไม่มองของที่อยู่ในขวด แต่นั่นแหละค่ะ สิ่งที่ทำให้เหล้างูกลายเป็นเครื่องดื่มระดับตำนาน ไม่ใช่แค่เพราะรสชาติ แต่เพราะความกล้าและความเชื่อที่อยู่เบื้องหลัง แต่ในอีกด้านหนึ่งเหล้างูก็เป็นเครื่องดื่มที่เต็มไปด้วยข้อถกเถียง หลายกลุ่มออกมาเรียกร้องให้ยุติการผลิต ด้วยเหตุผลด้านจริยธรรม ความโหดร้ายต่อสัตว์ และความเสี่ยงจากสารพิษที่อาจตกค้าง บางประเทศถึงกับออกกฎหมายห้ามนำเข้าเหล้าชนิดนี้โดยเด็ดขาด อย่างไรก็ตามสำหรับผู้คนในบางชุมชนท้องถิ่นเหล้างูยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาไม่ใช่เพื่อเมา แต่เพื่อรักษา เพื่อบูชาธรรมชาติ และเพื่อเตือนใจว่า แม้สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ก็สามารถกลายเป็นพลังชีวิตได้ อันดับที่ 3 ซันนักจี ปลาหมึกสดดิ้นได้ ประเทศเกาหลีใต้ ถ้าอาหารจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับวัฒนธรรม อาหารบางจานก็บอกชัดเลยว่า คนที่นี่กล้ากว่าที่คุณคิด เราจะพาคุณมาที่ประเทศเกาหลีใต้ ดินแดนแห่งเคป๊อป ซีรีส์สุดซึ้ง และปลาหมึกสดที่ยังดิ้นอยู่บนจาน ขอแนะนำให้รู้จักกับเมนูสุดท้าทายจากแดนกิมจิ ซันนักจี หรือที่หลายคนเรียกว่าปลาหมึกดิ้นได้ ซันนักจีไม่ใช่เมนูหรูหราในภัตตาคาร แต่มักเสิร์ฟในร้านอาหารทะเลพื้นบ้าน หรือตลาดสดริมทะเล วิธีการก็ง่าย แต่ใจต้องนิ่ง คือนำปลาหมึกสายตัวเล็ก หรือที่เรียกว่านักจี มาหั่นเป็นชิ้นๆ ขณะยังสดใหม่สุดขีด คลุกด้วยน้ำมันงาเล็กน้อย โรยงาให้พอหอม แล้ววางเสิร์ฟทั้งๆ ที่หนวดปลาหมึกยังดิ้นอยู่บนจาน เพราะแม้ตัวปลาหมึกจะตายแล้ว แต่เส้นประสาทยังคงทำงาน ทำให้หนวดขยับไปมา เหมือนกับกำลังต่อต้านชะตากรรมของตัวเอง ซันนักจีไม่ใช่เมนูที่ทุกคนจะกินได้ในครั้งแรก บางคนแค่เห็นก็สั่น แต่สำหรับคนเกาหลี เมนูนี้คือความสดที่สุดในโลกของอาหารทะเล และไม่ใช่แค่ความสด การกินซันนักจียังสะท้อนถึงความเคารพธรรมชาติ และการยอมรับว่าชีวิตและความตายอยู่ใกล้กันมากเพียงใดในโลกของอาหาร รสชาติของซันนักจีไม่ได้จัดจ้านแบบกิมจิ หรือเผ็ดแสบแบบต๊อกบกกี แต่มันคือความหอมของน้ำมันงา ความกรุบของเนื้อสด และความรู้สึกที่ขยับอยู่ในปาก หลายคนชอบ หลายคนตื่นเต้น และบางคนกลัวจนต้องกลืนน้ำลายแทนข้าว ที่สำคัญต้องเคี้ยวให้ละเอียดมาก เพราะหนวดปลาหมึกมีแรงดูดที่ยังคงอยู่ ถ้าเผลอกลืนลงไปโดยไม่เคี้ยว อาจเสี่ยงต่อการติดคอได้จริงๆ ถึงขนาดมีคำเตือนอย่างจริงจังในร้านอาหารเลยว่า กินซันนักจีต้องเคี้ยวให้ตายก่อนกลืน ซันนักจีจึงเป็นมากกว่าเมนูปลาหมึก มันคือประสบการณ์ คือการฝึกใจ คือบทพิสูจน์ความกล้า และคือความกลมกล่อมของความสดที่สุดเท่าที่โลกนี้จะมีได้ อันดับที่ 2 ซุปเต่าประเทศจีน ในโลกตะวันออก อาหารบางจานไม่ได้เป็นแค่ของกิน แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งพลัง อายุยืน และความลึกลับที่สืบทอดกันมานานนับพันปี เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของอาหารที่ทั้งแปลก ประหลาดและเปี่ยมด้วยความเชื่อ กับเมนูที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ทั้งในด้านสรรพคุณและเสียงถกเถียง นั่นคือ ซุปเต่า อาหารพื้นบ้านของจีนที่มีมาตั้งแต่ยุคจักรพรรดิและยังคงอยู่ในวัฒนธรรมการกินบางภูมิภาคมาจนถึงวันนี้ ซุปเต่าแบบจีนดั้งเดิมทำมาจากเต่าน้ำจืดที่ยังมีชีวิต โดยเชื่อกันว่าเนื้อเต่ามีสรรพคุณทางยาสูง สามารถบำรุงเลือด เสริมไต เพิ่มพลังชีวิต และยืดอายุขัย เต่าที่นำมาใช้มักเป็นเต่าชนิดพิเศษ เช่น เต่าดำ เต่าน้ำจืดที่เลี้ยงเฉพาะ เมื่อเตรียมส่วนผสมแล้ว จะมีการนำตัวเต่าไปต้มน้ำเดือดทั้งตัว โดยเชื่อว่านี่คือวิธีที่คงไว้ซึ่งพลังหยางของเต่า ในหม้อซุปนั้นจะมีสมุนไพรจีนหลากชนิด เช่น โสม เก๋ากี้ ตังกุย รากชะเอม และเครื่องยาจีนอื่นๆ เคี่ยวนานหลายชั่วโมง จนซุปข้นขึ้น มีสีเข้มคล้ายน้ำชาดำ
รสชาติของซุปเต่า มีทั้งความหอมลึกแบบยาจีน ความข้นของน้ำต้มกระดูก และรสสัมผัสของเนื้อเต่าที่หนึบ คล้ายเจลาตินผสมไก่ ในหม้อเดียวกัน คุณจะได้พบทั้งกระดองเต่าที่ถูกเคี่ยวจนเปื่อย และเนื้อเต่าที่ถูกเชื่อว่าเป็นหัวใจของพลัง ชาวจีนบางกลุ่มนิยมเสิร์ฟซุปเต่าในงานสำคัญ เช่น งานเลี้ยงต้อนรับผู้ใหญ่ หรือให้ผู้สูงอายุดื่มเป็นยาอายุวัฒนะ เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่เปรียบเสมือนเครื่องบรรณาการของสุขภาพ แต่ซุปเต่าก็ไม่พ้นเสียงถกเถียง หลายฝ่าย โดยเฉพาะกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ ออกมาคัดค้านการกินเต่า โดยระบุว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ และส่งผลต่อระบบนิเวศ เต่าหลายชนิดเริ่มถูกจัดเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ และการล่าเต่าในธรรมชาติจึงเป็นสิ่งต้องห้ามในหลายประเทศ ในปัจจุบัน ร้านอาหารที่เสิร์ฟซุปเต่าในจีนก็เริ่มลดน้อยลง หลายแห่งหันไปใช้สูตรจำลองจากวุ้นเจลาติน หรือเนื้อสัตว์อื่นแทน เพื่ออนุรักษ์เต่าและรักษารสชาติดั้งเดิมไว้ ซุปเต่าคืออีกหนึ่งตัวอย่างของอาหารที่ผสานความเชื่อเข้ากับวัตถุดิบ อาหารที่ถูกมองว่าเป็นยา เป็นพลัง และเป็นเส้นบางๆ ระหว่างวัฒนธรรมกับจริยธรรม มันอาจไม่ใช่อาหารสำหรับทุกคน แต่มันคือประตูบานหนึ่งที่พาเราเข้าใจว่า วัฒนธรรมการกินของมนุษย์นั้น ลึกซึ้งเกินกว่าคำว่าแปลก
อันดับที่ 1 ซูสตรอมมิง ปลาหมักเน่า ประเทศสวีเดน เมนูนี้ไม่ใช่แค่อาหาร แต่มันคือตำนาน ตำนานแห่งกลิ่นที่ใครได้ยินชื่อก็ต้องถอย ขอแนะนำให้คุณรู้จักกับซูสตรอมมิง อาหารพื้นบ้านจากประเทศสวีเดน ที่หลายคนเรียกคำว่าปลาบูดในกระป๋อง แต่สำหรับชาวสวีดิช นี่คือรสชาติแห่งวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมานับศตวรรษ ซูสตรอมมิงทำจากปลาแฮริ่งทะเลบอลติก ซึ่งถูกจับในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ก่อนนำมาทำความสะอาดแบบคร่าวๆ แล้วหมักในน้ำเกลือเจือจางให้เกิดการบูดจริงๆ จากนั้นนำไปบรรจุลงในกระป๋องโลหะ และปล่อยให้หมักตัวเองต่อไปในกระป๋องนั้นนานถึง 6 เดือนหรือมากกว่า ผลลัพธ์คือ กลิ่นที่รุนแรงอย่างเกินบรรยาย หลายคนบอกว่ามันคือกลิ่นของเน่า ปลาร้าและไข่เน่าผสมกัน บางคนถึงขั้นว่ากลิ่นมันโจมตีตั้งแต่ยังไม่เปิดกระป๋อง ถ้าคุณไปดูคลิป reaction ของชาวต่างชาติที่ลองซูสตรอมมิง คุณจะเห็นอาการแทบทุกอย่าง ตั้งแต่ปิดจมูก น้ำตาไหล อาเจียน ไปจนถึงหัวเราะทั้งน้ำตา บางคนถึงกับเปิดกระป๋องในถุงน้ำหรือกลางป่า เพื่อให้กลิ่นไม่กระจายเข้าบ้าน แต่สำหรับชาวสวีเดนโดยเฉพาะทางตอนเหนือ ซูสตรอมมิงคืออาหารเฉลิมฉลองที่นิยมกินในฤดูร้อน พวกเขามักเสิร์ฟมันบนขนมปังบางๆ เรียกว่า tunnbröd ใส่มันฝรั่งต้ม หัวหอม และครีมเปรี้ยว แล้วม้วนเป็นแซนด์วิชกลิ่นแรง ที่คนกินต้องตั้งใจและเชื่อใจในรสชาติล้วนๆ แม้มันจะเป็นอาหารที่หลายคนยอมแพ้แค่กลิ่น แต่ซูสตรอมมิงก็แสดงให้เราเห็นว่า วัฒนธรรมการถนอมอาหารของแต่ละภูมิภาคนั้น สะท้อนทั้งภูมิอากาศ วิถีชีวิต และความจำเป็น ในอดีต ชาวสวีเดนไม่มีตู้เย็น ฤดูหนาวยาวนาน อาหารหายาก การหมักปลาคือหนทางรอด คือภูมิปัญญาที่เปลี่ยนความเน่าให้กลายเป็นรสชาติ และเปลี่ยนสิ่งที่หลายคนมองว่าเสีย ให้กลายเป็นสมบัติของแผ่นดิน และนี่ก็คือ 10 อันดับของกินแปลกที่สุดจากทั่วโลก บางอย่างฟังแล้วอาจต้องกลืนน้ำลายแรง บางอย่างอาจทำให้คุณขมคอ แต่ทุกเมนูก็สะท้อนวัฒนธรรม การอยู่รอด และความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ได้อย่างน่าทึ่ง แล้วคุณล่ะคะ กล้าลองของแปลกไหนมากที่สุด แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ